บางครั้งอะค่ะในช่วงแบบบางครั้งช่วงสิ้นเดือนอย่างเงี้ยค่ะเราอยากกินแซลมอนเราอยากกินปูม้าอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นราคาที่จับต้องได้แล้วก็ มันได้คุณภาพด้วยแบบเนี้ยค่ะเพราะว่าของเขาอะค่ะมันสดทุกอย่างเลยใช่
เรามากินบ่อย
ก็ทานบ่อยค่ะตั้งแต่
แล้วเรารู้จักร้านได้ไง
จากเพจค่ะใช่เพราะว่าใช่ค่ะ เพราะได้เห็นจากเพจเห็นจากการรีวิวเราก็เลยลองมาชิมอะค่ะในส่วนตรงนี้ก็คือว่าโอเคมากเลยค่ะ เรารู้สึกว่าเราเดินทางมาง่ายค่ะเพราะว่าในจุดตรงเนี้ยคือเราสามารถที่จะมาได้เหมือนมันเป็นศูนย์กลางใช่ไหมคะคือเราทำงานอยู่แถบไหนเนี่ยตรงเนี้ยเราสามารถมาได้สะดวกที่จอดรถก็
เรามีความรู้สึกไงกับราคา 20 บาทที่ทางร้านเขา
คือถ้ามาร้านเนี้ยค่ะคือด้วยความที่ว่าพอมาร้านนี้ครั้งแรกอะตอนครั้งแรกที่มาเลยคือปริมาณอาหารกับ20 บาทคือคุ้มมากแล้วก็ความสดของอาหารที่นี่คือคุ้มจริงๆกับ20 บาทค่ะ
ถือว่ากับเทียบกับสภาวะยุคโควิดอย่างนี้มันโอเคเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคุ้มจริงๆ20 บาท
เมนูเขามีอะไรบ้างครับอร่อยอร่อย
ก็ถ้าที่มาทานบ่อยๆประจำก็จะเป็นตำกุ้งสดค่ะก็จะมีหอยแครงมีไก่ทอดยำแซลมอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะถือว่าอันนี้คุ้มสุดๆเลยแล้วก็ยำมาม่ายำหมูยออย่างเงี้ยค่ะ
อย่างกินเต็มที่นี่หมดกันประมาณกี่บาทครับอยู่กินเต็มที่
เต็มที่เลยใช่ไหมคะประมาณ200-300อันนี้คืออิ่มแบบจุกเลยนะคะ
คือมันถูกมากนะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
ปกติมากินกันกี่คนนะครับ
ส่วนใหญ่จะมาแบบ3-4 คนอย่างเงี้ยค่ะ 200กว่าบาทนี่คือเฉลี่ยต่อคนนะคะ <laughs> แต่รวมๆก็เยอะอยู่เพราะว่าสั่งกันแบบจุกเลย
อ๋อสั่งกันหลายอย่างอยู่
ใช่ค่ะ
แต่ละเมนูที่เขาให้นี่คุ้มไหมครับ
คุ้มค่ะกับจานละ20 บาทนี่คุ้มจริงๆก็เลยพอมาเจอครั้งแรกครั้งต่อไปก็มาร้านนี้ตลอดเลยค่ะ
โอเคครับ
โอเคครับขอบคุณ แล้วก็เดี๋ยวจะได้เสียงลูกค้าสักคนหนึ่งอะครับ
ได้ค่ะ
เนาะว่า
แล้วก็พี่เองเนี่ยเป็นคนที่ชอบทานยำทานส้มตำนะคะพี่ก็เลยเอ้ยคิดว่าเราลองมาทำธุรกิจส่วนตัวเพิ่มก็คือเปิดร้านยำและทีนี้ทำไมถึงต้องเป็น20 บาทเพราะพี่ต้องการให้ร้านนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ทุกคนจะได้มีความสุขร่วมกันอย่างเช่นตอนเนี้ยของอะไรก็แล้วแต่มันขึ้นราคาหมดเลยอย่างน้อยๆลูกค้าเขาจะได้อุ่นใจว่าเฮ้ยมีร้านเนี้ยที่ยังไม่ขึ้นราคานะ ไม่ว่าวัตถุดิบอะไรจะขึ้นราคาร้านนี้ยังคงขายราคาเดิมขายมาปีกว่าก็ยังขายเหมือนเดิมค่ะวัตถุดิบทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมเวลาที่ลูกค้าเขาเข้ามาในร้านเนี้ยค่ะเขาจะมากันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะคะกับครอบครัวเขาก็จะมีความสุขเวลาได้ทานอาหารที่เราทานแล้วก็ที่เราทำนะคะแล้วก็ราคาถูกด้วยค่ะ
เราขายราคา20 บาทนะครับคิดว่าเราได้กำไรหรืออะไรมากน้อยแค่ไหนครับ
กำไรเหรอคะถ้าพูดถึงกำไรเนี่ยคือ จะต้องดูจากปริมาณของลูกค้าค่ะวันไหนถ้าลูกค้าเข้าเยอะเราก็พอที่จะได้กำไรแต่ว่าวันไหนที่ลูกค้าน้อยก็บางทีเท่าทุนหรือขาดทุนก็มีแต่เราก็อาศัยพอแบบให้เลี้ยงลูกน้องของเราได้ให้พอเลี้ยงเราได้ประมาณเนี้ยค่ะ
อืม อืมครับในแต่ละวันลูกค้าเยอะไหมครับโดยเฉพาะช่วงไหน
ลูกค้าแต่ละวัน ส่วนใหญ่นะคะจะมาประมาณช่วงเที่ยงกับช่วงเย็นค่ะเพราะร้านเปิด 11โมงถึง2ทุ่มค่ะ
อืม อืม
เมนูเด็ดๆของร้านมียำอะไรบ้างครับ
เมนูเด็ดๆนะคะถ้าเป็นประเภทยำก็จะเป็นยำแซลมอนยำหอยแครงยำไข่ดาวแล้วที่แบบเด็ดมากก็คือหอยแมลงเอ้ยหอยนางรมค่ะหอยนางรมเราจะใช้หอยนางรมเกาหลีนะคะแบบสดๆหนึ่งตัวเนี้ยก็คือ20 บาทเองค่ะ ราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรของทางร้านค่ะ
ร้านตั้งอยู่ที่ไหนเปิดกี่โมงกี่โมงครับเปิดปิดวันไหนบ้างครับ
ค่ะ ร้านที่เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ11โมงถึง2ทุ่มค่ะตั้งอยู่ในโครงการสนามหญ้าเทียมข้างโลตัสคำเที่ยงค่ะเข้ามาก็จะเป็นร้านกระจกสีขาวค่ะ
อืม
แล้ววันที่หนึ่งนี้มีอะไรเหรอครับวันที่หนึ่ง
อ๋อวันที่หนึ่งลืมแจ้งไปเลยวันที่หนึ่งเนี่ยนะคะเราจะมีแซบละ1 บาทค่ะแซบละ1 บาทเดี๋ยวเราจะจัดเซตเมนูนะคะเป็นจานเล็กๆนะคะ1 บาทพอดีคำประมาณนี้ค่ะสามารถเข้ามาใช้บริการกันได้เลย แล้วก็สามารถติดตามได้ที่แฟนเพจแซบละซาวค่ะ
หรือว่าถ้าสนใจจะมานั่งกินจะจองโต๊ะติดต่อเบอร์ไหนครับ
แล้ว
ถ้าจะจองโต๊ะนะคะติดต่อเบอร์ 0804949129 ค่ะ
นอกจากนั้นทำประกอบอาชีพอะไรนะครับ
นอกจากนี้